ถามว่าเท่านี้เขายังบ่นเลยอะ
อืม
คนเราผู้หญิงไปเลือกลูกไม่ได้เลือกไม่ได้นะ
ไม่รักกันรักกันแค่นี้เหรอ
แหมไหม
ถามจริงรักกันแค่นี้เหรอ แฟนพี่นี่พี่บอกว่าพี่อ้วนนะไม่ดีนะอะไรเงี้ย
เห็นสติกเกอร์ติดข้างหลังเปล่าวะเนี่ยแล้วแฟนฉันอ่านนะ
ว่า
สติกเกอร์ตรงหลังรถอะที่แฟนพี่หนึ่งติด
อืม
โชคดีมีแฟนน่ารัก
อ๋อนี่ หน้าบ้าน
เออ เขาติดอะ
อืม
เอกงงเลย
ก็เขาเลือกซื้อของเอง
ว่าเขาเป็นคนที่ โรแมนบอกเออถ้าเห็นเขาอยู่ด้วยกันมันจะโรแมนติกกันมากเลย
พี่หนึ่ง
จ๋า
Socialcam โปรโมชั่นอะไรคะ
ว่า ตอนนี้4,500จ้าละจากราคา5,500นะคะ
ถึงเมื่อไหร่
จนถึงปีใหม่เลยไหม อยากให้สาวๆสวยกัน
ทำไมมันดู ร้านไม่มีคนเลยคะ
มานะคะทุกคน
บ๊ายบาย โชว์สวย น้องปอยบ๊ายบายดิ